คลิปกัน อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมพูดนะ มาทีมงานเนาะมาสุดใหญ่เลยพี่น้องมื้อนี้ก็ได้พูดเสียอามครับทำทีม พูดนะวันหนาใหญ่เฮาพูดละ พูดเสียโต้งครับผม
ถ้าอย่างแค่นี้เอาไปป่ะเนี่ย
เก่าแล้วพี่น้องว่าจะมาเอาหนูอยู่โพ่นนี่ครับนี่ เพราะมันขึ้นมันแล่นเขาหู้ตอนกลางคืน เลยจะมา น้ำเคียงเนาะทีมงานเนาะมาเต็มเลยมื้อนี้พูดจัดเต็มครับ ไป เตรียมอุปกรณ์แล้วพี่น้องเอาอย่างเนี้ย คูบเอาเลยแนวไหน เอาปวด โอ้มีด เอ๊ะ แต่เมื่อนี้เป็นวันหยุดครับผมเมื่อนี้ก็ได้พี่น้อง นี่ละ ส่วนกันออกมาจวดจากเบิดกับ น้ำท่วมก็เพิ่งลดแน่ละน้ำพี่น้องเอ้ยนี่ ที่กี่มันท่วมเลิกกว่านี้อยู่ ดูน้ำเข้าไปไปดิ แล้วเส้นเนี่ยไปว่าได้แล้วครับผมน้ำ เอาครับนี่พ่นนี่พี่น้องพ่นจากหน้า เห็นมามั่งอยู่ในนี่แหละ อยู่พ่นนี่ เผื่อมันสิบ่เข้าหูข้างไหนบุ บ่ร่อนอยู่น้ำปลาเนี่ยบ่ ข้างไหน เจ้าบ่ใส่เกิบมา
ว่าผู้นี้มันได้ฟ้าวโพด
อีเปิมเลยบ่
อืม ว่าบนพ่นน้อยตัวนี้เนาะ
โอ้มันก็พ่นใหญ่แล้วเนาะนี่อ้อมไปแล้ว
ไม่ได้ไฟมาจะได้บ่กวดวะ
เขาก็มา
มันขึ้นได้เสีย มันขึ้นบ่
ห้อยมันหากินได้เนี่ย
ห้อยหนูเลยนี่
ห้อยหากินได้เนี่ย
ปวด เอาไปไหมรับใช่ไหม
เอาไหม เอาไหมไม่
โอ้ยรับจอบนี่แล้วหนูยังบ่เข้าหู
บ่ ไม่อยู่พี่เด้อไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว มีดเด้อมีด
เมื่อเขามาจอบอยู่
ขอย่านเข่าอยู่เลย
ไปล่ะ
นี่อีดำจอบอยู่นี่
มันขี้โกบ่ ว่าหนูหากิน ว่ากันน้ำท่วมเนาะมันบ่มีหมองไปก็สิอยู่น้ำมันนี่ตัว
โอ้ยเนี่ยขึ้นอีกเลย
โอ้นี่ห้อยห้อยขวดอยู่เด้นี่ ห้อยขวดหากินอยู่เมื่อคืนนี่นะเพี่ย ไม่ไหม้เลยไหม
น้ำอะไรตัวอะไรกี่โป๊ะแมง
นี่ห้อยขวดไม่ไหม้อยู่ เอา เบิ่งมันอยู่หูใดแท้แน่นอน ไล่เช็คเบิ่งก่อนครับ นี่นี่ได้เงานี่ก็มีเด้โอ้โห นี่ ที่แน่คิดว่าจะอยู่ในพ่นปวกเก่าเนี่ยแหละนี่ นี่แหละครับนี่ผมว่าหนูต้องอยู่ในนี่แล้ว นี่ต่อสายยางขึ้นมาเทิงพี่รถไป
นี่ขึ้นต้นไม้
พูดแล้วเขาต้องดึงด่างฟังพูดแล้วมันหก
คือต้องขึ้นต้นไม้ปะ หนูขึ้นต้นไม้เพื่อ
บ่ละ มันจะขึ้นได้
มีแล้วไหมใช่ไหม
เขาห่มบุละ
นี่ใช่เหรอ คุณไปรัดคุณแป๊กไปรัด
นี่ต้องทางป้าแล้วนี่มันอะไรก็ เอาด่างตะไคร่อ้อมทั้งหมดเลย
มาดุมมาก่อน
เอาเดี๋ยวขอเตรียมสถานที่ก่อนครับผมพี่น้องเขาว่ากันครับ วันนี้ก็มากัน ห้าหกเจ็ดคนพอละ
นี่ครับนี่
งานใหญ่เขาก็ได้พี่น้องวันนี้มาเต็มวงเลย ปั่นหมอลำ
มาเอาจริงครับ
<laughs> เออเอาจริงเลยวะ เอา เดี๋ยวเบิ่งก่อนสิได้บ่ได้หรือหมานบ่หมานคือถามเบิ่งกันพี่น้อง
มันติดต้นมันนะก่อนแล้วว่า
ฮะ
ต้นนี้ยังก่อนนี่
ก็สิโอ้หูได้ละพี่น้องเบิ่ง น้ำกระดิน้ำเต็มแน่แล้วครับ นี่เพราะเป็นพ่นจอมปลวกพี่น้องนี่ จอมปลวกเก่าครับ กระดิน้ำเต็มแน่ จำที่แล้วครับทีมงานแต่ละคน จะเอาว่างไว้โลกก็ได้ ตัวที่เต็มง่ายเด้ พ่นไง เดี๋ยวถามเบิ่งครับ
หนูเรียนหนู
เราจะถอดสายยางออกเส้นใหญ่เขาใส่รถมัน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 ลากไก่ไหม
มันถึงบ่ล่ะ
ถึงนี่แหละ
ปาดแต่เนี้ย
บ่ บ่ว่าท่านก็แก้ออกแล้วนะ
มันลากไก่ไหม
เออ
น้ำน่านตัว
แมนแมน แก้ออกแล้วนะ ก็คิดว่ามันจะบ่ถึงความหมาย บ่เอาใส่หูนั่นละหูกับเจ้าน่ะมันไปเบิด
นี่ใช้หูนี่ก็ได้นี่
บ่มันเขาไม่ได้จับยากไหมเขามาเป่าหนูเลยน่ะ เอาซุปไว้ในรถน่ะ
มันบ่ถึงเนาะ บ่ปาดเนาะ ปาดแล้วมันจะตัวหู
บ่บ่เอาเอาซุปไว้ทั้งนั้นก็ได้แจก ทั้งขาเจ้าน่ะ เออน่ะเอาซุปไปรวดพออันไปทั่วกันเบิดละ พูดเสียที่โมก็ออก
น้ำบอกไปได้กันไหน ออกไหน
อัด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 เอามันจะบ่เต็ม อัดดีๆแล้วเอาเสียมไปอัดดี
น้าบอกไหน
บ่เอาเสียมอัดดีๆแล้วนะเพราะว่า เอาเสียมไปอัดดีๆด้วยว่าสันบ่เต็มเลย โอ้หนูเรียนได้เนี่ย
เรียนเนาะ
ถือกินนี่ไหม หนูเรียนมานี่แล้วเนี่ย หมาถือกินหรอไหม ใช้เวลาอีกหน่อย
น้ำมันไหลออก
ยังไงน้ำว่าตอนนี้เห็นสวดบ่ โอ้ยไปทำอยู่เนาะ ไปทั่วทีบได้น้ำโอ้ย
หาหาหลาย
อืม
ง่าย
โอ้ ยอมแพ้ว่าซั่นพี่น้อง
สองเที่ยละสามเที่ยละ
พูดง่ายหลายบ่สำเร็จครับน้ำบ่เต็ม คันอัดข้างโพนได้ใครอยู่
อัดได้แล้วแต่มัน โคตรขาดยังวะ
นี่ นั่น หมาก็สิได้ครับหมาเนี่ย <laughs> ห่วงแง่งๆอยู่ นั่น
ตามป่าแล้วพี่
เอ้ยสู้บ่ได้พี่น้องในที่สุดพุ่นล่ะ ขนอุปกรณ์หนีแล้ว <laughs> ขึ้นละ
อีกสองมือเอาหมามาไล่เอาไหม
ลูกลูกน้องสู้อยู่เด้อนี่ลูกน้องสู้อยู่เด้อนั่น อันดินบ่เหนียวนี่มันขุดได้เลยนี่ ดินพ่น
จับมาจับอันนี้ซอยก็จะเหลือจะหน่อยครับอย่างนี้
หมูจองตัวเลย
เพราะว่าที่หลายตัวอยู่
จับไปเด้ออย่าฝากไว้
มันขึ้นมาท่อนกันอยู่นี่เบิดบ่
มีลายตัวอยู่
เออ
ก็สวมบ่หอมมัน
มันต้องเอาจกก้นก้นก้นลงไป
มันโค้งมาโจกยังหาเทียน
หนูมันอยู่นี่อยู่เทิง มันบ่ลงตาราง
บ่ลงอะเนาะมันน้ำท่วม นี่
หนูเรียนถึงเทิง
อยู่ตรงพ้น
เนี่ยเสียกมา
ไม่ได้กิน
ว่ามาเลยว่ามาเลย
ไม่ได้กินกูดอกว่าซั่นนั่นว่ะ
นี่มาถึกินอยู่เทิงนี่มันขึ้นเริ่มขึ้นมาอยู่เทิงพี่แล้ว
เอ้ยนี่หอยคัดนำข่อยบ่ทันเศร้า
เอ้ย
ทางดังปืดๆอยู่นี่ <laughs> เป็นตะคึกคักแต่ทั้งบนตึกสะดุ้ง
เฮ้ย
อ๋อดินเนี่ยดินเหนียวข้าเขียวแล้วบ่เนี่ย
เอาหางโพ้นนี่ก็เจ้าเป็นได
ดินเหนียวข้าเขียว <laughs> ลูกน้องเจ้าแล้วบ่ <laughs> ติดเหงือกแล้วบ่เนี่ย
มื้อเสาร์ประตูเจ้าของนามาเบิ่งมื้อนี้ เอ้า
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง
เปลี่ยนดีแต่เถียงกูแล้วบัดนี้
เดี๋ยวเบิ่งเอาไว้เบิ่ง เนี่ย
ไป <laughs> บ่มันพี่น้องคน ถอยทับแล้วถอยทับแล้ว
เออเราบ่มันดอกพี่น้องเอ้ย มันสู่บ่เอ้ยสู่บ่ได้บ่ได้ดึงเลย
สู้บ่ได้เลย
พูดไงพูดไงพูดไง
มันมันซาบาทเป็นแล้วครับ
<laughs>
แล้วเขาจะเฮ็ดงูน้อยๆให้ผมเนาะ
เล่นของไงวดเป็นสิละ เอา คือสิบ่ได้ดอกครับเดี๋ยวก็ดี ยังไดไปต่อกันบุ ก็สิ
เมื่อกันบ่ฟ้าวก็สิได้โยมมือนี่เจ้าของหน้าเขาจะใส่วิกมา ให้วิกอ่ะ
เขามายืนเบิ่งกันที่เขาพวกยางล้วงเขายืนปรากฏตัวอยู่ยุบเข้าไป
นี่เรื่อยๆเพี่
ไม่มานไม่มานเอาแบกก่อนพี่น้องสู่บ่ได้แล้วน้ำบ่เต็มจักเทีย
การทำการเนาะการนี่การการให้เรียนเนาะ
เออ เอาก็ บ่เป็นหยังครับผมบ่ได้บ่เป็นหยังละ ก็ว่ากันไหม
มีหยังมัน
บอกว่าช่วงนี้ซะหน่อย
กินข้าวซาก
เออ คืออะไรพี่น้องอวยเลยบานเนี่ย เดี๋ยวอวยถอยทับละสู่บ่ไหวแล้ว เออ บวกก่อน เปรียบพร้อม
ที่เบิกที่เบิก
<laughs>
นี่แหละ หนูอยู่เศร้าให้เศร้าหน้าอยู่หม่องใดเกียร์ได้บอกโฆษณาได้ได้ครับเด้อสิเราปราบปรามหน่วยปราบปรามหนูหน้า
นี่เหรอ ถ้าน้ำ <laughs> จำมาหยอกมันพี่น้องเอ้ย เอา ว่าได้กินหรอกครับจำมาหยอกมันแล้วเมื่อนี่
มาครับเพื่อนมา
ฝากไว้ก่อนว่าท่านเป็นว่า เดี๋ยวหนาค่อยว่ากันไหมพี่น้อง กำลังเดินทางกลับบ้าน <laughs> ออกมาหาเล่นหาหัวไปกันละโอ้มันมันอยู่ในอุ้มไม้นี่มั้ง
อ่านี่จ้ะ
พูดไปตั้งนานละ บ้านนี่ละพี่น้องก็ออกมาเช็คซื้อๆหรอก เรียกว่าว่าจะกินง่ายๆมันบ่แม่นมาซะเนี่ย เป็นว่า <laughs> เล่นหนีกันซื่อๆ ไป คลิปหน้าก็ว่ากันไหมพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ